สวัสดีครับผมนะมาพบกับเฮียหมีดอกจิกอีกเช่นเคยครับผมนะวันนี้นะ กับโปรสแกนเกมสล็อตนะครับผมนะสแกนอัตราการแจกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมเลยครับผมนะว่าเกมไหนจะแจกจะแตกมากกว่ากันนะครับผมนะ อ่าใครสนใจครับผมนะคลิกเข้าไลน์แอดที่ข้างล่างคลิปเลยครับผมคลิกเข้าไลน์แอดที่ข้างล่างคลิปเลยมาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะผมนะ ปึ๊บเรียบร้อยผมนะซาฟารีครับผมนะเรามาดูกันผมนะทุนมาหมื่นกว่าบาทนะผมนะทุนมาหมื่นกว่าบาทนะ กดไปเรื่อยๆครับผมนะกดไปเรื่อยๆแตกช้าแตกเร็วแตกแน่นอนครับผมนะกับโปรสแกนเกมสล็อตของเรานะผมนะ ฟรีครับผมนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมดูก่อนว่าไหนบวกเท่าไหร่ปะลุยต่อเลยครับผม ที่ไหนเสียตังค์ที่เราฟรีแน่นอนรับประกันครับผมนะที่ไหนเสียตังค์ที่เราฟรีแน่นอน มาใครสนใจกดเข้าไลน์แอดข้างล่างคลิปมาเลยครับผมนะกดเข้าไลน์แอดข้างล่างคลิปมาเลยครับผม มาลุย แตกช้าแตกเร็วแตกแน่นอนนะผมนะย้ำนะผมนะช้าหรือเร็วแตกแน่นอนไม่มีปวดร้าวผมนะกลุ่มเราอยู่แบบครอบครัวผมนะ ฟรีทุกอย่างครับผมนะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลย อ่าวันไหนบวกเยอะแจกทุนลูกกลุ่มไปปั่นนี่ครับผมนะเราไม่บังคับครับผมเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราก่อนได้ดูเลยครับผมนะว่าจริงหรือไม่จริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเราบวกกันทุกคนแน่นอนครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเราบวกกันทุกคนแน่นอนครับผม แตกช้าแตกเร็วแตกแน่นอนนะครับผมนะกด bet นี่คือแล้วแต่นะครับผมนะเล่นไปตามทุนทรัพย์ของตัวเองอย่าไปโลภมากครับผมนะโลภมากลาภหายครับผมเพิ่ม bet ไปหน่อย มันยังไม่แตกเรากดเพิ่ม bet ไปหน่อยครับผม มับเขาให้ยังไม่มานะผมนะยังไม่มานะซาฟารีนะ มาเล่นอย่าไปท้อครับผมนะเขามีให้เล่นเราต้องเล่นครับผมขอแค่ตั้งเป้าหมายของตัวเองและตั้งสติตัวเองนะครับผมนะยังไงก็บวกแน่นอนได้แล้วเลิกยังไงก็บวกคุมตัวเองให้อยู่ยังไงรวยครับผม รับประกันเลยครับผมนะคุมตัวเองอยู่ยังไงก็รวย มาโปรสแกนของเราใช้ได้แค่สองเว็บนะผมนะเราสร้างมาแค่สองเว็บครับผมเว็บ Pussy Pay แปดแปด และเก้าหนึ่งแปด Billion เลยนะครับผมนะ แตกช้าแตกเร็วแตกแน่นอนกับโปรสแกนเกมสล็อตสแกนอัตราการแตกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมเลยครับผมนะมีตัวหนังสือสีเหลืองขึ้นให้เลยครับผมนะมีไฟหวอสีแดงขึ้นวิบวับให้เลยครับผมนะ มางั้นเราไปบู๊กับซาฟารีกันต่อครับผม จะบวกจะลบไม่กลัวครับผมนะ คนดูมาแล้วต้องได้ดูครับผมนะ ใครติดตามเฮียหมีอยู่นะจะรู้นะว่าโปรสแกนเฮียหมีแตกไหลแค่ไหนครับผมนะไม่แตกก็ไหลครับผมนะแต่สุดแต่จะส่วนมากจะไหลแบบว่าทั้งแตกทั้งไหลมากกว่าผมมาคู่ครับผม เพิ่ม bet เปิด auto บ้างกดหยุดเองบ้างกดแล้วหยุดเลยบ้างแล้วแต่ครับผมนะให้เกมมันเปลี่ยนจังหวะไปนะ step ใคร step มันครับผมนะแต่กลุ่มเราบวกแน่นอนนะผมมีโปรสแกนมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะมีโปรสแกนมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนเฮ้อ ตอนนี้ไหลมาให้เราอยู่นะครับผมนะตอนนี้ไหลมาให้เราอยู่นะ มับเข้าให้มาไหมยังไม่มาไม่เป็นไรครับผมนะยังไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะมาเออลายขนาดนี้ไหลครับผมไหลไหล ไหลครับผมนะตอนนี้นะ เปิดหน่อยครับผมเปิดมาอีกเปิดมาอีกครับผมเปิดมาอีกเลยนะ เอาอีกครับผม มาผมนะแจกยับครับผมนะกลุ่มผมนี่แจกยับครับผมนะแจกเฉพาะลูกกลุ่มคนในกลุ่มนะผมนะสมาชิกคนไหนอยากอยู่ในกลุ่มนะผมนะกดเข้าไลน์แอดข้างล่างคลิปอะไรครับผมนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายชื่อนี้มีแต่ให้อยู่แล้วผมนะ เฮ้ยซาฟารีมันจะแข็งเกินไปแล้วนะผมนะเฮ้ยยีราฟมานั่นแน่ คอยาวมาเลยนะจ๊ะ อย่าไปหยองครับผมลุยกันต่อนะ ยีราฟมาอีกแล้วช่องเดิมเลยหือไหลครับผมตอนนี้ไหลให้เราอยู่นะไหลนะผมนะตอนนี้นะ ช้าหรือเร็วไม่มีปวดร้าวแน่นอนนะผมรับประกันนะช้าหรือเร็วไม่ปวดร้าวแน่นอน มามาพอให้แตกไหมครับผมแตกไหมครับผม เออเหอะ มาผมใครสนใจโปรสแกนนะเรียบร้อยครับผมนะโหกำลังพูดโปรสแกนเรียบร้อยผมนะแตกไปแล้วเรามาดูกันเลยว่าคลิปนี้เราจะแตกกันไปเท่าไหร่นะ อะไรเนี่ย ซาฟารีต้องอยู่ในป่าเลือกในป่าแล้วครับผม เออกดต้นไม้ไปได้สิงโตมาครับผมนะสิงโตคูณยี่สิบครับผมโอ้โห เฮ้ยคูณหนึ่งเองอะไรวะ นี่ไงคูณยี่สิบมาอีกแล้วผมนะ ขออีกสักต้นยี่สิบดิเออเหอะคูณน้อยจังวะขอเยอะๆหน่อยเออเหอะ เออเหอะคูณหนึ่งครับผมไม่เป็นไรครับผมนะเราคูณยี่สิบมาสองครับผมว่าห้ามถ่ายรูปนะผมนะได้มาสี่พันเก้านะผมนะ ได้มาสี่พันเก้านะผมนะ บิ๊กวินไปที่สี่พันเก้านะผมนะสี่พันเก้านะผมทุนมาหมื่นกว่าบาทบวกอยู่นะผมนะใครสนใจโปรสแกนกดเข้าไลน์แอดข้างล่างคลิปมาเลยนะผมนะ ฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมนะแล้วพบกับเฮียหมีดอกจิกใหม่ได้คลิปหน้าแล้วผมนะ อย่าลืมนะครับผมนะใครสนใจโปรสแกนเกมสล็อตนะครับผมนะกดเข้าไลน์แอดข้างล่างคลิปมาเลยครับผมนะ กดเข้ามาเลยครับผม